เรามารับชมกันต่อค่ะ ว่าความรักของชาวราศีมังกรนะคะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อาจารย์บีซีใครใจเลือกไพ่มาสามใบครบแล้วค่ะ ความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ เห็นไหมมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันเนี่ยดีมากเลยทีเดียวค่ะ มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยห่วงหาอาทรคอยห่วงใยกันตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม และจิตใจของชาวราศีมังกรช่างเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในความรักเนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะเป็นรักจริงรักแท้รักกันแบบชั่วฟ้าดินสลายกันเลยทีเดียวเห็นไหมคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆค่ะ เห็นไหมดวงเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้ค่ะ สำหรับคู่ ท่านที่เกิดราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ แบบนี้อยู่กันแล้วดวงส่งเสริมกันนะคะอยู่ด้วยกันแล้วดีอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะในชีวิตคู่ค่ะขอแสดงความยินดีกับความรัก สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะของชาวราศีมังกรด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามารับชมว่าความรักของท่านที่เป็นแฟนกันนานแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเรามาดูซิเอ๊ะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์บี เอฟ ซี ใครใจเลือกไพ่ออกมาเนี่ยสามใบนะ โอ้โหนี่ มีความชัดเจนมากนะคะจริงจังจริงใจมากคู่ของชาวราศีมังกรเนี่ย นะรักกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะในไพ่บอกเลยว่ามีความชัดเจนต่อกันเนี่ยมากเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ารักจริงหวังแต่งเห็นไหมโอ้โห ไพ่บอกว่าได้ตัดสินใจแล้วนะคะนะตัดสินใจแล้วเลือกแล้วคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตของฉันฉันต้องแต่งงานกับคนนี้นะคะโอ้โหได้พระอรุณเทพบุตรด้วยโอ้โหนี่แล้วถ้าแต่งงานกันไปแล้วนะคะชีวิตก็มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยอยู่กันแล้วมีความสุขนะคะ นะดังนั้นชาวราศีมังกรสำหรับคู่ใดก็ตามนะคะที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจในการแต่งงานนะคะไพ่บอกเลยว่าแต่งงานกันแล้วดีแต่งงานกันแล้วมีความสุขแต่งงานกันไปแล้วอยู่กันชั่วฟ้าดินสลายแต่งงานกันไปแล้วชีวิตเข้ามาส่งเสริมผลักดันสนับสนุนกันนะคะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยค่ะนะโอ้โห ดวงดีมากๆเลยทีเดียว ชาวราศีมังกร ต่อมาค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกสามใบนะคะ มารับชมกันว่า ความรักของท่านที่ยังไม่เคยมีใครเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิเป็นอย่างไรนะคะ นี่ดูซิ นะ บางท่านก็อาจจะแบบเคยมีความรักแล้ว แต่ตอนนี้เป็นโสดแล้วนะคะ นะ เมื่อสักครู่นี้เราได้พระแม่นางกวักใช่ไหมคะ ความรักเก่าอาจกลับมาใหม่นะไหนดูซิโอ้โห ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยท่านต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ดูดูแลในด้านของความหล่อความเท่ความสวยความงามของตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ หรืออีกในหนึ่งคือในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมังกรสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีแฟน ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีเสน่ห์และมีโอกาสที่ คนพิเศษ จะเข้ามานะคะ จะเข้ามาในชีวิตของท่านนะ เห็นไหมจิตใจของท่านเริ่มดีแล้วนะคะสำหรับท่านที่เคยอาจจะเคยไม่โสด แต่ตอนนี้โสดใช่ไหมฮะตอนนี้จิตใจอาจจะรู้สึกดีแล้วนะคะ บาดแผลต่างๆเนี่ยสมานหายไปหมดแล้วนะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่มีคนพิเศษเนี่ยเข้ามา และบางท่านก็โชคดีนะคะ ได้คู่นะคะ ได้คู่ที่มีความเข้าอกเข้าใจในตัวท่าน และตัวท่านเองก็รู้สึกว่า คนนี้ทำบุญร่วมกันมากับท่าน คนนี้เป็นคู่ชีวิตของท่าน หรือเป็นผู้ที่เคยพบกันมาก่อนตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห และไพ่พญายมราชนี่ยังบ่งบอกด้วยนะคะ ว่าคู่ของท่านอาจเป็นชาวต่างถิ่น หรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะคะ เห็นไหม โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาอีกสามใบค่ะ เรามารับชมกันว่า สำหรับท่านที่มีธุรกิจกิจการเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะ มารับชมกันว่า partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยเป็นอย่างไร นะ นี่ อาจารย์บียิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาสามใบ โอ้โห partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจกับท่านค่ะ มีความจงรักภักดีกับตัวท่านเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะ การร่วมงานการร่วมทำธุรกิจร่วมกันกับท่านเนี่ย เขาจะอยู่กับท่านเนี่ยไปตลอดเลยนะคะ เกณฑ์การลาออกเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนได้ไพ่เทวฤาษีแบบนี้นะคะ อยู่แบบมั่นคงถาวรยาวนานเลยนะ นี่ดูใบที่สองนี่เห็นไหมเขารู้สึกมีความจงรักภักดีนะคะ รู้สึกมีความสุขนะคะ เวลาอยู่กับท่านเนี่ยได้ร่วมธุรกิจกิจการไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะ ว่า partner และหุ้นส่วนของท่านสามารถที่จะ บริหารธุรกิจกิจการงานของตัวท่านเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความมั่งคั่ง เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะแบบยั่งยืนยาวนานถาวรเลยทีเดียวนะคะโอ้โหดีเลิศมากทำให้ธุรกิจของท่านมีความประสบความสำเร็จอย่างเป็นเลิศนะคะนะ ส่วนไพ่โมราเขาบอกว่าไม่ให้ตัวท่านเนี่ยลังเลและสงสัยใน partner และหุ้นส่วนของท่านนะคะ ให้มีในด้านของปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ให้ความจริงจังจริงใจต่อกัน ท่านอาจจะเชิญ partner หุ้นส่วนของท่านนะคะ ไปร่วมรับประทานอาหาร หรืออาจจะไปสัมมนาในที่ต่างๆ พาไปท่องเที่ยวได้ทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะคะ โอ้ไพ่หล่นนะคะนำพา partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยไปนอกสถานที่บ้าง ไปแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นได้มีการพูดคุยกันนะคะนะเห็นไหมเกณฑ์การเปลี่ยนงานเกณฑ์การลาออกเนี่ยของ partner และหุ้นส่วนของตัวท่านไม่มีนะคะ อยู่กันแล้วเนี่ยสามารถนำพาให้ธุรกิจกิจการงานของชาวราศีมังกร มีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่ง อย่างยั่งยืนยาวนานค่ะนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ชาวธาตุดิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ออสเตรเลีย ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกัน อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่าน ทุกคนทั่วโลก โชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ